ครั้งที่สองนะคะที่หอประชุมเล็กศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะชวนบุคคลที่เคยอยู่ขั้วตรงข้ามกัน
อืม ครับ
คือถ้าคนเนี้ยเป็นคนที่ขึ้นไปไฮปาร์คบนเวทีนึงอีกคนเนี้ยก็จะต้องอยู่เวทีตรงข้ามกัน
อืม ครับ
คือคุณจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำเสื้อแดงหรือว่านปชนะคะและปรากฏว่าภาพที่หลายคนเนี่ยฮือฮากันก็คือจังหวะที่ตัวของคุณจตุพรเดินขึ้นเวทีไปแล้วก็มีการสวมกอดทักทายกันทีนี้ภาพนิ่งมันก็โอ้โหดู
อืม
อิมแพคนะพี่อาร์ม
ครับ
สองคนจากเหลืองแดงเนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็กอดทักทายกัน
นี่ จังหวะนี้
นี่จังหวะนี้เลยนะคะ
โอ้โฮ
ที่สำคัญคือบางช่วงบนเวทีคุณสนธิเนี่ยพูดถึงคุณจตุพรบอกว่าเป็นน้อง
ครับ เป็นน้องเลยอะ
เป็นน้องคนหนึ่งที่ได้ไปพูดคุยกันแล้วก็มองว่าณตอนนี้เป็นบุคคลร่วมอุดมการณ์
เออ ครับ
แล้วดูคนที่อยู่ด้านล่างบนเวทีตอืนที่คุณจตุพรกำลังพูดถึงประเด็นของคุณทักษิณหรือการเมืองต่างๆเนี่ย
อ ม ครับ
คนที่อยู่ด้านล่างเวทีคืออดีตกลุ่มพันธมิตรแล้วยังมีมือตบสีเหลืองอยู่เลย
อืม ยังเอามาใช้อยู่เลยนะ
คือภาพที่หลายคนบอกว่าโอ้โหไม่คิดว่าจะเห็นก็ได้เห็นนะคะทีนี้แน่นอนว่าเรื่องนี้หลายคนวิเคราะห์กันไปมากมายนะคะว่ามันเป็นการสะท้อนอะไรบ้าง
ครับ อืม
อย่างอาจารย์สติธรธนานิธิโชติผอ.สำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยของสถาบันพระปกเกล้าอาจารย์ก็ให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าการเมืองไทยเนี่ย
อืม
ไม่มีทั้งมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร
ครับ
คืออะไรก็เปลี่ยนแปลงไปได้และปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่มีแค่สีแดงหรือสีเหลืองแต่ว่าแม้กระทั่งแดงเองก็มีแดงหลายเฉด
อืม ครับ เออ
เหลืองเองก็มีเหลืองหลายเฉดหรืออย่างฝั่งของสีส้มสีน้ำเงินสีต่างๆเนี่ยคือแนวความคิดของคนเนี่ยเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าเป็นภาพที่ก็เป็นหลักฐานเหมือนกันว่าสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้เอาไปฟังความเห็นจากอาจารย์นะคะอาจารย์บอกว่าเอาจริงๆถ้าคนที่ติดตามข่าวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรกับท่าทีของคุณจตุพรเพราะนับตั้งแต่ช่วงหลังมาคุณทักษิณกลับมายังประเทศไทยคุณจตุพรก็ออกมาเคลื่อนไหวนะคะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลโดยเฉพาะพุ่งเป้าไปที่คุณทักษิณด้วยซ้ำมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ อื มๆ ๆ ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ๆ
ก่อนหน้านี้ก็เห็นภาพไปนั่งทานข้าวกับกลุ่มคปท.มีหมอวรงค์มีทนายนกเขาหลายท่านเนี่ยมีความเคลื่อนไหวและพยายามจะเหมือนเนี่ยช่วยกันลงถนนบ้างก็แล้วเหมือนเป็นเรียกน้ำย่อยมาแล้ว
ใช่ ครับ อืม ครับ
เห็นความเคลื่อนไหวของคุณจตุพรเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ
อืม
ทีนี้พอมาเป็นวันนี้การขึ้นเวทีกับคุณสนธิเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทำให้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงของบุคคลที่เคยอยู่ขั้วตรงข้ามกันนั่นแหละส่วนที่บอกว่าโอ้โหถึงขั้นรักกันหวานชื่นเลยไหมถึงขั้นสวมกอดเนี่ยบางคนบอกมันโอเวอร์เกินไปหรือเปล่ามันจะถึงขั้นนั้นไหม
ครับ เออ อืม ครับ
อาจารย์บอกว่าจริงๆก็ต้องยอมรับว่าคุณสนธิเนี่ยเวลารักใครนะหรือว่าเห็นชอบพอใครอย่างคุณก่อนหน้าเนี่ยคุณทางคุณชูวิทย์ใช่ไหมที่ทะเลาะกันนะตอนแรกโอ้โหตีกันจะเป็นจะตายสุดท้ายก็อาสวมกอดกันได้ให้อภัยกันได้ก็เป็นสไตล์ของคุณสนธิด้วย
ครับ อืมๆ ๆเออ เราก็ไปเจอกันเออ ครับ อืม
อ่ะเราไปฟังอาจารย์วิเคราะห์นะคะถึงภาพเมื่อวานเนี่ยสะท้อนอะไรเกี่ยวกับการเมืองไทยบ้างค่ะ
ครับ หนึ่งก็สไตล์คุณสนธิเองก็เป็นอย่างนั้นเวลาเขาเอ่อเอายังไงล่ะ รักใครชอบใครหรือว่ารู้สึกว่าโอเค ร่วมอุดมการณ์กับใครเนี่ยเขาก็จะนับพี่นับน้องนะครับ
อืมเหมือนเหมือนเราเห็นตอนที่เป็นคุณชูวิทย์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่คือระดับที่ว่าโอเคจะได้รับการยอมรับไม่ถึงขั้นว่าจะได้กลายเป็นเอ่ออะไรล่ะผู้นำทางจิตวิญญาณ
ค่ะ
รุ่นใหม่ขึ้นไปเนี่ยก็คงคงไม่ขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่าเราเราก็เข้าใจได้เวลาเวลามันเป็นความขัดแย้งของขั้วความคิดทางการเมืองแบบเนี้ยนะครับ
อืม
คนที่เคยอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ววันหนึ่งหันกลับมาอยู่ในฝ่ายเดียวกันส่วนใหญ่เขาก็ต้อนรับกันส่วนหนึ่งก็เหมือนกับว่าเออเขาทำสำเร็จว่าสิ่งที่เขายืนหยัดต่อสู้เนี่ยมันถูกต้องเห็นไหมเนี่ยหลักฐานเชิงประจักษ์เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ขนาดระดับคนเป็นผู้นำฝั่งโน้นอ่ะ เขายังกลับมาเห็นด้วยกับพวกเราเลย ใช่ไหมครับอันนี้มันมันมันเป็นสัญลักษณ์เชิงความความคิดของการต่อสู้ด้วย
อืม ค่ะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจตุพรจะไม่มีฐานแฟนฝั่งเสื้อแดงเหลืออยู่เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ย่อมมีย่อมมีเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเสื้อแดงวันนี้เขาเขาก็แบ่ง
ค่ะ
ค่ายความคิดกันเองด้วยอยู่เหมือนกัน
อาจารย์บอกว่าถ้ามองฝั่งคนเสื้อแดงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมองว่าโอ้โหคุณจตุพรออกจากกลุ่มเราไปแล้วไม่ได้มีความคิดในลักษณะเดียวกันเพราะว่าเสื้อแดงบางคนก็มีจุดยืนแบบคุณจตุพร
อืม ครับ
บางคนที่ไม่เอาเลยกลายเป็นส้มไปเลยก็มีหรือบางคนที่ยังคงรักคุณทักษิณรักพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมแล้วก็ยังอยู่ฝั่งที่เชียร์คุณทักษิณเนี่ยก็มีเหมือนกันฉะนั้นแดงก็มีหลายเฉดแปลว่าอาจจะมีคนเสื้อแดงบางส่วนเนี่ยเห็นด้วยกับคุณจตุพรส่วนคนเสื้อเหลืองเองก็เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยที่ต่อสู้กันมาตลอดเนี่ย
เออ ครับ อืม ใช่ ครับ อืม ครับ
คือพอเห็นโอ้โหคนขั้วตรงข้ามมาจับไม้จับมือมาสวมกอดกันแบบนี้
อืม
มันก็เป็นเหมือนการพิสูจน์ว่าพวกเขาเนี่ยคิดถูกทำถูกมาโดยตลอด
ครับ
ทีนี้สิ่งที่คุณจตุพรพูดบนเวทีช่วงหนึ่งนะคะบอกว่าเดี๋ยวให้จับตาดู สิบสาม มิถุนายนนี้คุณจตุพรเนี่ยใช้คำพูดว่ากระบวนการยุติธรรมหลังจากนี้มันจะลื่นไหลไปหมดเลย
อืม
สิบสาม มิถุนายนจะเป็นวันสำคัญในการที่ชี้ชะตาคุณทักษิณและหลังจากนั้นกระบวนการตรวจสอบขององค์กรอิสระต่างๆปปช.หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยก็จะตามมาด้วยแบบเร็วกว่าที่คิดเอาไว้เดี๋ยวไปฟังอาจารย์ว่าเห็นด้วยกับคุณจตุพรหรือไม่ในวันที่
อืม อืมอืม
สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ
ครับ
ผมว่ายังไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ อันนี้น่าจะเป็นการบิ้วความหวังของของฝั่งที่เอ่อไม่เห็นด้วยกับปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากกว่า
อืม
นะครับแต่ว่าวันที่สิบสามเราก็ทราบดีว่าเอ่อ ศาลท่าน นะครับนัดไต่สวนนะครับแล้วก็และกรณีแบบนี้คือกระบวนการเนี่ยคือผู้ที่เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ยก็คือผู้ที่รับผิดชอบในกระบวนการ นะครับตั้งแต่ราชทัณฑ์เรือนจำ
ค่ะ
โรงพยาบาลใช่ไหมครับ มันมันเป็นเรื่องของของผู้ปฏิบัติหน้าที่ในกระบวนการ
อืม
มากกว่าคนที่ได้รับคนที่ได้รับผลนะจากกระบวนการ มันยังไม่ไปขนาดนี้
อืม อาจารย์มองว่าจุดประสงค์ของการรวมตัวกันครั้งนี้ค่ะเขามีเป้าหมายยังไงบ้างคะ
คือมันเป็นปฏิบัติการต่อเนื่องนะครับคือก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นแหละนะครับเขามีความพยายามจะรวมกลุ่มรวมก้อนกันแล้วก็ขับเคลื่อนอะไรที่มันเป็นประเด็นอ่อนไหว ที่เขารู้สึกว่าถ้ารัฐบาลทำเนี่ยมันไม่ไม่ส่งผลดีในสายตาพวกเขาแน่ เขาก็จะเตรียมการพร้อมที่จะมีการขับเคลื่อนใหญ่ เพื่อหวังเอาไว้ถ่วงดุลอำนาจของรัฐบาล
ค่ะ
ไม่ให้ทำอะไรตามใจชอบ
อืม
คือสมมติว่าถ้าถ้าถ้า ยืนยันเดินหน้าทำอะไรที่เขาไม่ไม่ถูกใจเนี่ยเขาก็อาจจะรวมพลังกันออกมาสู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่จะรวมพลังออกมาสู้ได้เนี่ยมันก็ต้องต้องมีการก่อตัวกันก่อน
เป็นความเห็นจากอาจารย์สติธรนะคะ แล้วก็บอกว่าณตอนนี้เห็นความพยายามในการรวมกลุ่มก้อนกัน เพื่อที่
อืม
ถ้าหากมีเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีการลงถนนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็เหมือนกับณตอนนี้สลายสีเหมือนกันนะ
อืม
ไม่มีแดงไม่มีเหลืองนะแต่กลายเป็นสีขาวนะที่เขามารวมตัวกันแบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องมาฟังความรู้สึกของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับที่
เออต้องฟังเจ้าตัวนะ <chuckles>
ไปขึ้นเวทีความจริงมีหนึ่งเดียวของคุณสนธิแล้วมีภาพการกอดกันหวานชื่นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ อืม อ๋อสีขาวนี่หมายถึงสีเสื้อที่ใส่กันเมื่อวานใช่ไหมคือไม่ได้มีใครใส่เหลืองใส่แดงมาแล้วแต่ว่าเป็นสีขาวมาเลยโอ้
อืมนี่แหละ ใช่ อ่า
ไม่รู้จะหาสีไหนแล้วนะหลังจากนี้
อย่างกลุ่มของคปท
ค่ะ
สปปสกองทัพธรรมแล้วก็คุณจตุพรเนี่ยที่เขารวมตัวกันต่อต้านเรื่องของคาสิโนอ่ะ
ค่ะ อืม
นั่นคือเขาก็นัดหมายใส่สีขาวนะ
อืม
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเขาไม่เอาเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเป็นอบายมุขอ่ะนะฮะแล้วเห็นไหมบนเวทีเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งคุณสนธิและคุณจตุพรเองก็ใส่เสื้อสีขาวเหมือนกับจะเป็นสัญลักษณ์อะว่าไม่มีสีและสลายไปแล้วมาใส่สีขาวด้วยกันแบบนี้ผมอาจจะคิดเองก็ได้นะแต่เนี่ยเห็นไหม
อืม ค่ะ อืม แต่ทุกครั้งอ่ะ ก็จะเห็นภาพ
เออ ฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาฟังความรู้สึกของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณจตุพรให้สัมภาษณ์กับเราในรายการเปิดโต๊ะข่าวนะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้บอกเหตุผลถึงการสวมกอดกับคุณสนธิลิ้มทองกุลบนเวทีนะครับความจริงมีหนึ่งเดียวโดยคุณจตุพรเนี่ยบอกว่าตนเองกับคุณสนธิเนี่ยถึงแม้ในอดีตอยู่คนละฝ่ายการต่อสู้ทางการเมืองกันแต่ไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวขัดแย้งกันนะครับต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเมื่อเจ็ดปีที่แล้วตอนที่ตนเองติดคุกอยู่เนี่ยนะครับได้เจอกับคุณสนธิที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็มีโอกาสคุยกันนะ เรื่องของปัญหาชาติบ้านเมืองนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้แถลงถึงการกระทำสิ่งใดร่วมกันสักครั้งหนึ่งจนกระทั่งออกมาจากคุกแล้วเวลาผ่านเลยมาถึงช่วงเวลาที่คุณทักษิณชินวัตรได้กลับมาไทยก็ไปคุยกับทุกฝ่ายซึ่งคุณสนธิเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้คุยด้วยกันนะครับและเข้าใจกันว่า ความขัดแย้งและการต่อสู้ระหว่างสีเสื้อมันจบลงไปแล้วเพราะตั้งแต่คุณทักษิณกลับไทยทำให้ ธาตุแท้ของความจริงหลายอย่างมันกระจ่างชัดเจนขึ้น แล้วบอกว่าที่สำคัญคุณทักษิณเนี่ยได้ผลักดันให้มีการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว อย่างไรก็ตามหากแต่ละฝ่ายแต่ละสีเสื้อรู้ว่าปลายทางการเมืองจะถูกหลอกลวงด้วยการผสมพันธุ์รัฐบาลแบบนี้คงได้ตัดสินใจกันใหม่และคงจะขยาดกับการต่อสู้กับพรรคการเมืองนะครับ คุณจตุพรยังบอกด้วยว่าถึงแม้เสื้อแดงบางส่วนสนับสนุนคุณทักษิณแต่เสื้อเหลืองก็ต่อต้านคุณทักษิณในข้อหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับไม่เพียงเท่านั้นคุณทักษิณเนี่ยนะครับยังยื่นถวายฎีกาแล้วยอมรับนะฮะว่าได้ทำความผิดคดีทุจริตจริงแสดงว่าข้อหาคอร์รัปชันเนี่ยไม่ได้มาจากคณะยึดอำนาจเมื่อปี สี่เก้า ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคอตสมายัดเยียดความผิดให้ ส่วนการที่ตนเองไปร่วมเวทีกับคุณสนธินะฮะแล้วก็มีภาพการกอดกันเนี่ยนะครับบอกว่าตนเองกับคุณสนธิต่อสู้กับสิ่งไม่ถูกต้องมาตลอดเมื่อถึงปลายทางของชีวิตแล้วอีกทั้งไม่ได้เป็นนักการเมืองจึงไม่ต้องการแสงอะไรมาจับตัวอีกดังนั้นภาพที่เราได้เห็นการกอดกันบนเวทีความจริงมีหนึ่งเดียวไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องคะแนนเสียงแต่เป็นการแสดงออกอย่างเปิดเผยให้เห็นตามความจริงที่ต้องการทำเพื่ออนาคตของชาติบ้านเมืองถ้าจะอับอายต้องเป็นฝ่ายของคุณทักษิณมากกว่า
อืม
ซึ่งเรื่องนี้คุณจตุพรให้สัมภาษณ์ในเปิดโต๊ะข่าวอลองฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
คือเราข้ามมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อืม
ไม่สนใจเสียงติฉินนินทาหรือคำสรรเสริญเยินยอ เพราะว่ามันผ่านคุกผ่านตารางผ่านชีวิตมากมาย
ครับ
จนกระทั่งว่ามันตกผลึกมีโอกาสได้คุยกันก็ต่างคนต่างก็ถูกคุมขังแล้วนะครับอยู่ในสุสานคนเป็นเราเองก็เห็นแล้วว่าตั้งแต่คุณทักษิณเหยียบแผ่นดินไทยรอบนี้นั้น ทุกอย่างในการต่อสู้ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้นมันคือความสูญเปล่าทั้งสิ้น ประชาชนก็ตายเปล่าเจ็บเปล่าติดคุกเปล่า
อืม
นะครับและก็ครอบครัวก็พินาศย่อยยับบางคนก็ล้มละลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นพอทุกคนที่มันไม่มีเรื่องการเมือง เรื่องพรรคการเมืองมีเรื่องวาระของบ้านเมืองก็มันก็พูดคุยกันได้นะครับโดยที่เราเองที่ต่อสู้กันมาฟาดฟันกันอย่างหนักนะครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันคือการต่อสู้ภายใต้สถานการณ์นั้นๆเมื่อคุณทักษิณอยู่ในบริบทแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็หูตาสว่างกันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วคุณจตุพรก็บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ความจริงบางเรื่องได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับและคนที่เราเคยสนับสนุนได้สารภาพการทำผิดในคดีทุจริตจนสิ้นซากแล้วเราจะทำสวนทางกับสิ่งที่เขาสารภาพนะฮะทำกันอย่างนั้นได้ยังไงนะครับประชาชนเนี่ยควรตั้งหลักและคิดหาทางออกของประเทศที่กำลังเข้าสู่ทางตันในเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะฮะนี่คือความรู้สึกของคุณจตุพรนะครับ
ค่ะ